ช่องดังแฉ ได้ข่าวว่าบอสหญิงเอาผู้ชายทีมไลฟ์ไปนอนบ้านรังสิต อุ๊ย เส้นหน้าหลุมใหญ่จริงๆ คนเป็นแม่ไม่คำนึงว่าลูกตัวเองเป็นยังไง ลูกตัวเองเป็นผู้หญิงนะ เอาผู้ชายคนอื่นมานอนบ้าน ทั้งที่เป็นบ้านส่วนตัว บ้านเช่าทีมงาน ที่ปทุมธานี มีตั้ง3หลัง บ้านนักดนตรี บ้านนักร้อง บ้านแดนเซอร์ ไม่ให้ไปพักกับเขา แต่ใดๆลูกถามว่า ใคร โกหกลูกว่า เป็นแฟน ครูนักปั้น โกหกจนเป็นนิสัยจริงๆเลย นี่ก็คือข้อมูลจากช่องดังที่ได้ออกมาแชร์ คุณแม่ท่านหนึ่งที่บอกว่ารักลูกมาก มาวันนี้เอาทีมไลฟ์สด ทีมผู้ชายไปนอนบ้านรังสิต ก็คือเส้นใหญ่จริงๆนะ เส้นใหญ่พลังบวกหน้าหลุม หลายคนสงสัย ยายทวดกลับยโสแล้วหรอ แล้วทำไมกล้าพาเข้าบ้านคุณป้าอีก บ้านมีหลายหลัง ลำลูกกาก็มี แต่ที่พาเข้าบ้าน บ้านที่รังสิตไม่ใช่หรอ เพราะบ้านที่รังสิตมียายมาอยู่ด้วยแล้ว ยายแกก็อยู่ ถึงรู้แกก็คงทำอะไรไม่ได้ แกแก่แล้ว อยู่กับลูกหลานไปวันๆตามชีวิตคนแก่ มีหลายมาตรฐาน อยู่ที่ว่าใครกุมความลับไว้เยอะกว่า ใครรู้เรื่องรับรู้เรื่อง พลังบวกหน้าหลุม จะดูแลดีเป็นพิเศษ เพราะกลัวข่าวหลุดว่าคุยกันอยู่ เดี๋ยว FC ผิดหวังหายหมด FC ที่เชื่อมั่นในตัวหนู แบบนี้ไหม FC เชื่อมั่น ฉันอยากรู้ ถ้าเขาผิดหวังจะเป็นยังไง ไม่เป็นไร ไม่มีใครดี 100% เพื่อนพอก็เหมือนคนเดียวกัน เมียเพื่อนก็เหมือนเมียเรา มีอะไรก็แบ่งกันใช้ ไม่ใช่ผู้ชายบางคนเขาก็เลือก อยากพูดนะ แต่เงินในบัญชีฉันไม่นะ ของเคยใช้ ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวสนิมมันขึ้น ไม่คิดถึงลูก คิดอย่างเดียว ฉันอยากหน้าจะแห้งมาหลายเดือนแล้ว บ้านที่ลำลูกกา อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับฉันเลยนะ ฉันมาอ่านในคอมเมนต์เฉยๆ เงินในบัญชีฉันไม่มีค่ะ แต่ถ้าทำถึงขนาดนี้ มันก็เกินไปนะ จะเสพสมกันยังไง ก็ไม่ควรพาเข้าบ้าน ที่มีลูกของตัวเองอยู่ตั้ง2คน แล้วอีกคนก็เป็นผู้หญิง ถ้าเกิดอะไรขึ้น ทีหลังจะมาเสียใจก็สายไปแล้ว เขาอ้างว่าโสด จุดจุดจุดใครก็ได้ ถ้าคนมีความคิดชีวิตคงไม่พังแบบนี้หรอกเนาะ ลูก ก็น่ารักขนาดนั้น ก็สรรหาอยู่เนาะ เป็นฉันจะใช้เวลาว่างอยู่กับลูก จนเขาโต ฉันถึงค่อยมีใหม่ นางเสียเส้นหรือเปล่า จนกูไม่กลับแล้ว ตั้งแต่ผิดขู่ขายอ้อ นางนั่นมันเกิด ฉันเชื่อฉันรู้ว่าข้อมูลลึก ก็อาจจะเป็นคนในวงนั่นแหละ ข้อมูล เยอะยิ่งกว่า Google ทำไม คนนิสัยคือ แบบนี้จริงๆ โกหกจนเป็นนิสัย เหมือนที่กำนันเขาพูด ตอนอยู่กับคนเก่า ก็โกหกเก่ง จนต้องติดกล้อง วางแผนล่อเสือออกจากถ้ำ ที่มาที่ไป มีคำตอบ มีคำถามที่เขาคุยกัน อยากรู้ว่า ใคร ติดตามได้เลย อยากอวดบ้างใหม่หรือเปล่า ตั้งแต่เพื่อนสาวยังไม่ได้ไปสักที ป้ากับลุงเป็นยังไง อวยเหมือนเดิมไหมคะ สักวันคนกุมความลับจะพูด เพราะไม่มีใครรักใคร 100% วันหนึ่งหมดผลประโยชน์ ก็เปิดมึงแน่ ไม่รู้ เป็นเดือดเป็นแค้น พูดอะไรไม่ดี ก็อย่างนี้แหละนะ เพลงแต่งก็แต่งขึ้นมาใส่ตัวเองแท้ๆ ถ้าเพลงนี้ดัง เพลงอื่นๆก็ดังไม่ยากแล้วล่ะ ลงแต่เช้า ยอดวิวแค่หลักพันเลยนะ ต่อต่อยก็วนเวียนต่อต่อยอยู่นั่นแหละ ไม่ลงทุนอะไรสักอย่าง เปิดฤดูกาลมาตัดชุดไทย หน้าผมการแสดง ก็คงจะเข้าท่าอยู่นะ ได้ไม่ถึงเดือนเป็นบ้าเป็นบอเข้าป่าอีกแล้ว อะไรเอ่ย ทั้งไล่ดมก้น ทั้งไล่คลาน ทำนองฉลองโสด ให้พูดแนะนำเพื่อนไหม ถ้าจะเอาชื่อหมามาใส่ และล้านวิว วัวควายแถวบ้าน ก็ดังได้หรอก ถ้าทำแบบนี้ คุณก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ ฉันเลื่อนเจอคลิปเพลงก่อน ก็มาเจอคลิปนี้ ฉันตลกมาก ฉันไม่เคยพูดกับใครนะ แต่ฉัน ขอพูดกับเพลงนี้หน่อย ท่อนฮุกอยู่ท่อนไหน บอกฉันที ดนตรีก็ฟังไม่ขึ้น แถมคุณพี่ก็ขยันปั่นยอด บอกว่าดังแบบนั้น ดังแบบนี้ ฉันไม่กล้าดูเลย แตนตอดคืออะไร ฉันไม่เข้าใจ ว่าจะเลื่อนผ่านแล้ว ฉันขอเข้ามาขำหน่อยนะคะ สำหรับเพลงใหม่ ที่ออกมา ฉันเข้าไม่ถึงเพลงจริงๆ ขอเสียงคนโสดอะไรแบบนี้ ฟังแล้วขนลุกเนาะ อันนี้เรียกว่าเพลงเหรอ ท่องชื่อหมาให้ฟัง ฉันงงมาก ไม่เอาไอ้น้องชายมาถ่าย MV ด้วยแล้วเหรอเพลงนี้ ก็ตอนนี้เนี่ย เล่นเอา ทีมผู้ชาย ไปนอนที่บ้านแล้ว ก็ต้องเอาน้องชายมาเล่น MV ด้วย ชื่อเพลงน่าติดตาม พอตามไปแล้วก็หนี หนีไปไกลๆหนีไปทางอื่นแบบนี้ใช่ไหม คนร้องไม่ถามคนหาแต่งเลย ฉันตลกจนเจ็บท้อง แต่ละเพลงที่ออกมา เป็นไปทั่ว ทั้งแดน ป่านนี้คนไม่มีความที่จะดูแล้วแหละ หรือว่า เพลงนี้แต่ก่อนเรียกว่าอะไรนะ ฟังแล้วเหนื่อยจนขมวดคิ้วเลย แต่เรื่องนี้หลายคนก็เข้ามาติเตือนนั่นแหละ การที่เอาทีมนักดนตรี ทีมไลฟ์มานอนที่บ้านเนี่ย เขาก็เป็นห่วง เขาเห็นลูกอย่างเล็ก และเขาก็เป็นห่วงเด็ก เขาก็บอกด้วยความหวังดี ถ้าทำแบบนี้มันไม่ส่งผลดีต่อเด็กไง และยิ่งลูกเป็นผู้หญิง เขาก็อยากให้ระวังไว้มากกว่านี้ ความอันตรายมันไม่เข้าใครออกใครนะ ยิ่งเราเนี่ยก็เป็นแม่แล้วด้วย ชาวเน็ตท่านนี้ก็เตือนเพราะความหวังดีนั่นแหละค่ะ แต่จะทำอย่างไร คุณก็สุดแล้วอยู่ที่คนทำตัวเองทั้งนั้น ทำตัวเองแบบไหน ก็ได้แบบนั้นนั่นแหละค่ะ หลายคนก็เตือน เพราะเขาหวังดีกันทั้งนั้น เขาหวังดีกับเด็ก เขาก็เลยเตือน